เดี๋ยวบ่าวอีจะพาขึ้นเขาปักมาเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอมุมมองของคนขับมุมมองของบุคคลที่หนึ่งเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ขอมาหลายแล้วพี่น้องตอนในบ่าวกำลังจะขึ้นเขาพี่น้องเขาปัก อำเภอปักธงชัยแม่นบ่พี่น้อง บ่าวก็บ่มั่นใจกันพี่น้องว่าขาที่บ่าวอีไปทางนี่เป็นขาขึ้นหรือขาลงผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกบ่าวอีเด้อเด้อมันเป็นเรื่องถกเถียงกันขนาดนี้พี่น้องเออบางคนว่าทางพุ่นทางลงบ่หรือแนวใดเฮาเฮามาทางนี้นะพี่น้องเออ ถ้ามาจากกบินว่า ลงบ่หรือแนวใด หรือไปจากโคราชนี่ขึ้นหรือจังไดว่าอีก็บ่มั่นใจพี่น้องมันเป็นเรื่องถกเถียงกันมาโดนแล้วเด้ เออว่าอีก็เคยถ่ายคลิปลงอยู่ ว่าก็จื้อบ่ได้พี่น้องว่าทางไหนเป็นทางขึ้นกันแท้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ตอนนี้บ่าวอีเป็นรถเปล่าพี่น้องตีเปล่าจาก คอนบุรีไปรับสินค้าที่ฉะเชิงเทราใส่พรุ่งนี้ ไปข้างเก่าเลยพี่น้องจิได้ถอดน้องๆออกอยู่นะตัวโปรติดเปียดอยู่นั่งอยู่หน้ารถนะ โอเค ขอแซงได้แล้วขอแซงแน่ผมขอรถเปล่าไอ้รถเปล่า โอ้ รถคันนี้ขึ้นรอเลยรถคันนี้ บางฝุ่นอย่างสวยโอ้บางฝุ่นถ่ายแบบงามนี่โอ้ทรงนี่สวย ตอนนี้วิ่งอยู่ที่เกียร์เจ็ด โอเคเข้าซ้ายขึ้นครับพี่น้อง มาไรเด้อเดี๋ยวจะว่ารถบรรทุกชอบแช่ขวาอีกมาไรเด้อมาไรเด้อ <laughs> เรื่องที่พี่น้องบรรยากาศดีขนาด บรรยากาศดีมากเลย สวยงาม โอ้บ่าวอิดขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออันเรื่องการจอดรถซื้อของเนี่ย เอาแอบแอบเข้าไปอีกได้บ่จักหน่อยเนี่ยเป็นหยังคือต้องจอดแบบนี้มันอันตรายคนอื่นนะ เวลารถบรรทุกเขาแล่นมาเนาะแล้วก็ ด้านขวานี่คือคือยังเลนซองเลยพี่น้องถ้ามีรถอยู่ตีคู่เนี่ยเฮาก็หลบออกมาบ่ได้ได้บ่เนี่ยจำเป็นต้องเบรกให้เพิ่นเนี่ยพี่น้องเบรกแล้วถ้าเฮาเป็นรถหนักนะน้ำหนักห้าสิบตันสามร้อยกิโลเนี่ยหรือว่าน้ำหนัก ห้าหมื่นสามร้อยกิโลพี่น้องพี่น้องขึ้นเบิ่งที่ด่ะบ่น้อยไดน้ำหนักที่บรรทุกมาน่ะกว่าจะมาออกโตใหม่ได้กว่าจะมาเบรกอยู่หั่น เออเบรกให้เจ้าจอดซื้อของกว่าเขาสิออกโตใหม่ได้เบิดน้ำมันอีกเป็นลิตรพี่น้อง เออรถกว่าจะลอยได้บัดนี้ ฝากด้วยนะครับเด้อเวลาจอดเวลาหยังก็ขยับขยับไปให้มันพ้นออกไปจากขอบทางแน่ขอบเส้นขาวนะมันอันตราย อันตรายทั้งตัวเจ้าและเพื่อนร่วมทางร่วมถนนน่ะ เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ โอ้คัน คันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันขอบคุณครับที่ทักทาย จัดสามชาเป็นหนึ่งชุด บรรยากาศดีขนาดเลย ป่าสงวนแห่งชาติวังน้ำเขียว เมื่อที่พี่น้องบรรยากาศแบบดี โอ้หูอื้อหูอื้อพี่น้อง เริ่มขึ้นมาสูงเรื่อยๆแล้ว หูเริ่มอื้อแล้ว บรรยากาศดีมากเลย เวลาพี่น้องเห็นบ่ เฮาอยู่แบบสูงเลยเนี่ย อันนี้จุดลงเวลาพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ว่ารถเป่าก็ต้องลงเวลาคือกันเพิ่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออบางคนก็ว่ารถเปล่าลงเวลาจุดลงเวลารถบรรทุก แต่ว่าสำหรับรถหนักเนี่ยจังได๋ก็ได้ลงเวลาพี่น้อง โอเคกำลังเริ่มลงเขาแล้วตอนนี้ ค่อยๆลงไม่ต้องรีบโอ้เฮาอยู่แบบสูงพี่น้องเบิ่งดิเด้อเบิ่งเขา บรรยากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ เร็วเกินเร็วเกิน เกียร์เจ็ด เกียร์หกพอ เมื่อนั้นแม่บ้านบ่าวอีทผ้าลงแบบจวดจาดเมื่อ รักษารอบเครื่องไว้อย่าให้เกินพันหาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่ ขั้นตอนลงเขาสำหรับรถบรรทุก รถเปล่าเบาอีกก็ลงคอยให้เก่าพี่น้องรถเปล่าก็ได้ เพื่อความปลอดภัยของเราและเพื่อนร่วมทางร่วมถนน โอ้โหโอ้โหโอ้หัวหลากหัวหลากหัวหลากสีแสงหัวหลากสีแสง โอ้ ก็แน่นอนแท้ โอ้คอลาล่ะพาไทย พาไปกับบ่มัด โอ้รอบเกินรอบเกิน ชอบเบรกชอบเบรกพี่น้องเนี่ยเบรกไอเสีย เอ๊เขาเรียกว่าชอบเบรก แต่ว่าอีจะปล่อยเบรกไอเสียให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพูดเห็นบ่ นี่ โอเค ค่อยๆลงไม่ต้องรีบ ฝ่าวไปยังเราพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีขนาดเลย ต่างส้มวิวไว้นะพี่น้อง อู้ อย่างสวย นี่ป้ายเตือนแบบเนี่ยทางลาดชันยาวสี่กิโลเมตรความลาดชันอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ให้ระมัดระวังลงเกียร์ต่ำ อันนี้คือจุดจอดฉุกเฉินเนี่ย จุดจอดฉุกเฉินเวลารถเบรกบ่อยู่เนาะพี่น้องแล่นลงไปเลยนะเวลารถเบรกบ่อยู่มันจะมีพวกนี่เห็นว่าก้อนกรวดก้อนกรวดกับพวกกันเนี่ยพวกทรายบ่ มันจะเฮ็ดให้รถเฮาน่ะสาลงพี่น้อง และก็หยุดได้นะ ประมาณนั้นแหละ อึบอึบอึบโอ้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  สุดยอด ระมัดระวังนะพี่น้องขาขึ้นก็เจ้าเฮ็ดทางเนาะ สำหรับสำหรับรถบรรทุกมาสิเมื่อยได้พี่น้องขาขึ้นก็เจ้าเฮ็ดทางเออคอยข้านน้องแนงน้องแนงมาเทิงรถติดกับพ้องนั่น นี่มองเนึงพี่น้องจุดจอดฉุกเฉินเวลารถเบรกบ่อยู่เอาบ่ฟัง แล่นใส่มันเด้อเออพวกกวดพวกนี่พวกทราย เดี๋ยวมันจะซอยเฮาเบรกเองพี่น้อง คือมัน มันหนืดเนาะว่าง่ายๆซะเออมันจะหนืด บรรยากาศดีขนาดเลย โอ้โห สแกนเนียสีเหลือง ยังรอ โอ้สุดยอด นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยรถหนักเขาเจ้าคอยคานลง เขาเจ้าลงมาเร็วได้รถหนักเพราะว่าเบรกจะใหม่พี่น้อง ใส่ซอบเบรกแบบบาวอีดเนี่ยเป็นระยะระยะ แล้วก็เบรกซอยนำ เบรกช่วยเป็นระยะ แต่สำหรับรถหนักนะพี่น้องเขาจะเบรก เบรกหัวซอยแน่เบรกหางซอยแน่ได้พี่น้องเออจะบ่ได้เหยียบเบรกตลอดเวลาคือจังบาวอีดจังซี่บ่ได้เหยียบปล่อยเหยียบปล่อย เขาจะเบรกว่าง่ายๆ เหยียบเบรกสักพักนึงเดี๋ยวเขาก็จะดึงเบรกหางซอย สำหรับเทรลเลอร์เทรลเลอร์เขาจะมีเบรกหางพี่น้องเนาะ รถพ่วงก็มีกันรถพ่วงเนี่ยแต่ว่าอันสร้างเขาติดตั้งอันบ่ได้ติดตั้งไว้อยู่นี่อืมสำหรับรถเทรลเลอร์พวกฮีโน่จะอยู่ตรงนี้เนาะดึงซอย แต่ของรถพ่วงเลยอยู่ข้างเบาะพี่พี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวอิดมารอบก่อนยังบ่อันนั้นนี่พี่น้องเนี่ยแสดงว่ามีอุบัติเหตุ อุบัติเหตุบ่กี่มือเองเนี่ย สะอยู่เนี่ย รถแปลงบ่ มีป้ายงดใส่เสียงแต่พร้อมด้วยพี่น้อง อุโมงค์ เขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะอุโมงค์เนี่ยเนาะเอาไว้ ไว้ให้ สัตว์ย่างผ่านบ่หรือแนวใดข้างบน เพราะว่ามันก็บ่ได้ลอดเขาแบบบ่ได้เจาะทะลุเขานะพี่น้อง แนมเบิ่งข้างบนก็คือจะบ่มีหยัง เห็นบ่คือจังซี่ติพี่น้อง นิดเดียวอ่ะ อ่ะ แนมกลับเข้าไปบ่บ่มีหยังเลยข้างบนบ่ได้เจาะทะลุเขา น่าจะเฮ็ดให้ เอาไว้สัตว์ผ่านบ่หรือแนวใดผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกบ่าวอีทได้เด้อ บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง โอ้ยคือเขาโค้งมาเนี่ยว่ามันขับรถแข่งเนี่ยจะเข้าโค้งจังได้ว่ากินเลนมาเลยโอ้คักแท้ ได้สิมาตำเฮาในเลนเฮาดีอะเนี่ย ของแท้ดี <laughs> โอ้ขอลาขอลา ตอนนี้ว่าอิดลงเขาเสร็จแล้วพี่น้องเป็นไงมาทานอยู่นี่แหละค่อยๆลงแบบนี้ <laughs> มันยังถือว่ามันจะลงแบบจวดจัดจวดจัดได้พี่น้องรถเป้าคอยลงคือเก่าเนาะเพื่อความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางร่วมถนนโอเคพี่น้องรับส่งคลิปบ่าวอิดอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอิดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเจอกันคลิปหน้าครับไปละบ๊ายบายเจอกันที่ฉะเชิงเทรา